ผู้ขาฝันเห็นงู
ค่ะ
ฝันเห็นคนเอาแหวนมาใส่บ่แม่นแหวนทอง แต่ว่าเป็นแหวนเงิน
ใส่ใส่พ่อ
คือแหวนเพชรนี่ล่ะครับ
ใส่มือบ่
เอาสวมใส่นิ้วกลางมือเลย
ค่ะพ่อ
แล้วเขาเออแล้วก็งูแต่ว่าบ่ยกคอหรอก แต่ว่า
สิมากัด
ผมเข้าไปใกล้มันผมนะ
มันสิสวบพ่อ
อ่า ครับตัวผมแต่ว่าบ่ถือ
โอ้ฟัน
ผมหลบออกเนาะผมจะถ้ามันถือผมจะเป็นจังไดบ่ได้ผมก็สิตายแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
งูใหญ่เนาะครับเนาะ
บ่ตายแล้วได้
เออ
ตีเลขเป็นตัวใดคะ
เงินหลายแล้ว
แต่ว่า
พ่อ
แต่ว่าผมได้จับอยู่จับคอ
ค่ะ
เออ จับคองู
โอ้ได้จับข้องูพร้อม
ครับ
ตัวใดพ่อตัวใด
โอ้
อ่า
งูก็ตีว่าหยังล่ะ
ตัวใด
งูผมก็เลยผู้ขาก็เลยตีว่าบ่บ่เจ็ดมาก็เก้ามา
ค่ะ
อ่าเจ็ดมาเก้ามา
ก็ได้
แล้วก็
เจ็ดห้าศูนย์
ศูนย์นี่ศูนย์นี่ก็จะเป็นแหวน
ค่ะ
มือก็จะเป็นห้า
ค่ะ
อ่ายักจะตีสลับกันไปยังไงนะผมคิดว่าอยู่
วันนี้อ่ะวันนี้อายุพ่อใหญ่เสือดเจ็ดสิบ
เนี่ยแม่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าบ้านเลขที่ก็หนึ่งเจ็ดสอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้นี่มันออกแล้วสิบเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้สิ
สองเออ
งวดนี้ฝันบ่ฝันว่ายังไงได้งู
อ่ะสวัสดีค่ะ
แล้วบาดที่นี่ข่อยฝัน
พ่อเสิร์ช
บัดนี้ครับบัดนี้ค่ะน้องเพิ่น
เมื่อคืน
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อ่ะ พี่น้องคะตอนนี้อยู่กับคุณพ่อเสิร์ช
ไอ้ เมื่อคืนมา ก็คุณพ่อประเสริฐ
คุณพ่อประเสริฐจะได้พ่อ
ช่วยไปดู เออเอาคุณพ่อรถอายุเจ็ดสิบปีแล้วหรือจะออก
ค่ะ
ฝัน
บ้านเอออ่านามสกุลผมก็บ่รู้จักเด้
ฝันว่าอหยังก็เมื่อคืนนี่ฝันว่าเจ้าอันขางูคือฝันอหยัง
เออ
ฝันเขาสวมแหวนให้บอกอหยังฝันเมื่อคืน
เออ
คือตีเป็นเลข
แล้วจะว่าหวยแล้วแล้วยอดรับตัดตอนแบบว่าแบบว่าจักจังไดหรอกมาคิดเห็นเจ้าของเลยจำไว้จำไว้จำไว้ตื่นขึ้นมาว่าลุกขึ้นมาเมื่อคืนนี่เอ้ยโอ้เมื่อคืนนี่ฝันเห็นงูใหญ่ตัวนี่นะ
ค่ะ ว่าจะได้ก็พ่อ
ไม่น่าไป
เอาชัดๆไหมก็ดูฟังบ่
งูนี่
ฝันเห็นงูใหญ่
เข้าใจ
งูใหญ่นี่มันจะเป็นงูแบบว่า เอามันคือมันเงยคอขึ้นให้จักเทื่อแล้วว่าซั่นว่า
ครับในความฝันน่ะบ่ครับ
ผมผมฝันว่าเด้เออ
แต่เก่าเราก็ฝันถือเลย
ผมเลยบอกว่า
ครับ
เขาเจ้าก็หุ่มอยู่หมดทุกคนน่ะผู้ใดก็หุ่มหมดแล้วก็มันยาวเหยียดเหยียดยาวไปเลย แต่ว่ามันมาแล้วก็หัวผมว่ามันสวบผมน่ะ
ครับ มันกัดเลยบ่
เกือบ
อ๋อเกือบสวบ
เออเกือบ
ค่ะ
มันตัวเออผมไปสวบสิสิกัดข่อยแต่ว่าอันตอนนี้ที่เขาเจ้าเอาแหวนมาใส่ก็ช่วงเดียวกันนี่ล่ะแหวนน่ะเออมันเป็นแหวน
แหวนเงินบ่
มันเป็นแหวนไอ้แหวนเงิน
ครับ
บ่แม่นแหวนทองคำ
ค่ะ
แหวนน่ะมีเงินมีทองน่ะแม่นแล้ว
เออ
อืม
เอามาใส่แล้วบาดที่นี่
จะมีโชคบ่แม่จั่งซี้
เออมีโชคโลดเห็นบ่หาก้อนเพิ่นตีตีข่อยเล่นตอนข่อยได้
อ๋อ ครับ
แล้วอันนี้ฝันนี่ดีผมคิดว่า
แต่งวดก่อนนี่
นี่แหม
ไม่เล่นงวดเดียวนี่ไหม
อยู่ใต้ธาตุวัดเฮาลงไป มันเป็นน้ำสร้างเก่าครับเออมันเป็นน้ำสร้างเก่าพูดถึงแต่เก่าเด้นี่
อยู่วัดบ้านเรานี่ ครับ
สมัยแต่ก่อนผู้ใดก็ไปตักหันบ่พ่อ
เออผมเห็นน่ะ หมู่หมู่แม่ใหญ่แปรหมู่ผู้ใดคุ้มนั้นเขาเจ้าออกมานั่งมาเบิ่งนำกันเบิดบัดเท่านี้ครับผมผมสิเฮ็ดจั่ง
ค่ะ
บ้านเลขที่
ใดล่ะบัดเท่านี้
วัดน่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์
มาบัดเท่านี้
อืม
งูมันสวบผมเนาะผมไม่ย่างเข้าไป
อันนี้คืองวด
ครับ
ย่างเข้าไปสวบแต่ว่าสวบบ่ถึงเนาะ
ก่อนแม่นบ่นี่
งวดนี้ดิ
งวดววัดน่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์แม่นบ่
แสดง
เออวัดหนึ่งเจ็ดศูนย์
งวดที่แล้วบ่เพิ่นฝันแม่นบ่ค่ะ
เออเออบัดนี้มื้อมื้อเพิ่นไปทำบุญ
บัดนี้งวดนี้บัดนี้พ่อ
เพิ่นไปทำบุญวัด
บ่เคยฝันเห็นจังซี่จั่งเนาะ
สามมื้อแล้วเพิ่นไปปูกระเบื้อง
ฝันเห็นงูเนาะ
หลังหวยออกมาพ่อฝัน
เออเพิ่นก็ไปทำบุญอยู่ในวัด
แม่น
อ๋อฝัน
เพิ่นไปปูกระเบื้องให้เขาเจ้า
แต่ว่า
ครับ แสดงว่าฝันต่อหางเลข
เขาเจ้าเอาแหวนมาใส่
ครับ
นี่แต่ว่า
นี่แหละต้องวัดนี่ละ
ผู้เป็นห่วงแหวนก็มีอยู่เดะ
ครับ
ผู้เป็นห่วงแหวนก็นำหาแหวนใช่ว่ามันบ่แม่นแหวนเจ้า อันนี้แหวนข้อยแหวนเงิน
ครับอืม
ว่าเนี่ย
แหวนเงินประเสริฐ
เพราะว่าบัดเทื่อนี้มาน่ะเอาไปจนแจ้งคุโรแล้วเนาะเนาะ <laughs> ยายเนาะ
สรุปว่าจะไดแม่
เออ คิด
เพิ่นเพิ่นฝันว่าเขาเอาแหวนเพิ่น
เออ เฮ้บ่ลุกเหงาจักเที่ยคือนั่นว่าเนาะเออ
แหวนเงิน
เออ
แหวนเงินไม่เพิ่นแต่ว่ามันเป็นแหวนเพิ่นบัดนี้
เออ แล้วผมสิตีใส่จั่งใดจังว่าผมว่า
ครับ
ค่ะ
ก็ซอยกันตีเนาะครับเนาะ
งูนี่เป็นงูใหญ่อีหลีงูงูจงอางใหญ่อีหลี
ค่ะ
แต่ว่าพอเสิร์ชตีความฝันว่าจังไดครับเนี่ยฝันแบบนี้
โอ้ผมว่า เออว่าโอ้
บอกว่าเล่าอันงูสิสวบเล่า
โอ้สิกัด
ค่ะ
งูสิกัดเล่าวันนี้นี่โศกเล่าแล้วแต่ว่าเล่าก็ได้อั่น
หาได้เลขตัวไหน
ได้แหวนเขาเจ้าเอาแหวนมาใส่ให้เป็นแหวนเงิน
ครับ
บอกไปเลย
ค่ะ
แหวนเงินเขาเจ้าว่าเป็นว่าเป็นแหวนเขาเจ้ามันบ่แม่นแหวนหมู่เจ้าแหวนข่อยเพิ่นจะเสิร์ชว่า
นะบอกผู้ใหญ่ได้เลขตัวไหน ไม่ใช่ฝันเห็นงูใหญ่เมื่อกี้เนี่ย
อืมครับ
งู
แล้วเฮาก็
งูจงอางใหญ่
โอ้เฮาสิตีวางไหนบาดนี้เฮางูก็สิ
อยู่ใต้วัด กับเขาเอา
ค่ะ
กัดเล่าแม่
แหวนมา
ครับ
สวมใส่มือว่า
เออฝันเมื่อคืนนี่
มันสิซื้อตัวไหน
ฝันเมื่อคืน
มือก็เป็น
ตีตี
นี่
หาแล้วเนาะ
หาที่คือ
ครับ
อืม
อ่าแม่ไหนลองตีไงแม่ไหนพอเสิร์ชฝัน
ฝันขอน ฝันขอนที่แจ้งเนาะ
อืมมือเป็นหา
แสดงว่าฝันเมื่อคืนนี่แหละ
เออแหวนก็เป็นหนึ่งก็เป็นสี่เจ้าว่า
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
แหวนสิบ่เป็นศูนย์ซั่นบ่พ่อซา
ครับ
แหวน
เยลี่ฝันเห็นแหวนมันหาศูนย์เด้
ฝันบ่ได้ บ่ได้ใกล้กันบ่ได้หยังนอนหันหลังให้กันเลย
อันนี้แหวนวงเดียวดิ
แหวนวงเดียว
เออ
อันนั้นก็แหวนแหวนวงเดียวคือกัน
แต่ว่าหามีอะไรมัน
แหวนหา
เขาเจ้าซุบใส่ใส่นิ้วน่ะแหม
มันหาวงเด้อันนั้นหานิ้วเด้อันนั้น
มันอาจสิแม่น
พาลูกตีให้แล้วว่าหาหนึ่งว่าซั่น
นั่นครับ
ฮะ ผู้ใดตี
หาหา
ลูก
พ่อ
หนึ่ง
ว่าตีให้แล้วหาหนึ่งว่าซั่นว่า
กันสามตัวก็หา
แต่ว่า
หาหนึ่งอันหนึ่งหาศูนย์หนึ่งหาหนึ่ง
ผู้พ่อก็เลยฝันว่าพ่อผู้พ่อก็เลยตีว่าจั่งซี้
ค่ะ ว่าจะไดพ่อ
งูงูใหญ่นี่บ่เจ็ดกับเก้าเนาะเออ
ค่ะ
ครับ
อืมเออบ่เจ็ดกับเก้าแหวนนี่มันสิเป็นมนต์จริงๆนะ
แหวนเป็นกลม
เออแหวนมันสิเป็นมนต์ๆนะ
ของอีน้องอามว่าให้จ่ายสิบสามบาท
ๆค่ะ
เออมันมันมันออกมันได้ออกตัวหนึ่งบ่เมื่อกี้นี่
บาท แป๊บซี่เพิ่น
ค่ะ
บางทีกลับมา
พ่อเฒ่าแล้วแม่บอกแม่ประการว่าอะไรให้จ่าย
เว้าบ่ได้แล้วยายอืม
เอายังไงลูกเพิ่นเอาแป๊บซี่กับอีน้อง
มันสิกลับมา
เก้า
โด
ตัวใดคะพ่อ
เอากับอันนี้น้องวุ้นของอีน้องวุ้นให้แม่จ่ายให้
เก้า อืม
มันสิกลับมาตัวใด
ให้พ่อเสิร์ชแล้วตี
เก้าเก้ากับเจ็ดนี่ยังยังสิมาอยู่ผมผมคิดว่าได้เก้า
ครับ อ๋อ
อัน
เก้ากับ
มั่นใจ
นี้
เจ็ดสิมา
ว่า
อันนี้เหลือห้า
เก่ากับเจ็ด
พ่อ
บาทเลยนะ
อยู่
คิดว่าเก้าสิบเจ็ดยังเก้ากับเจ็ดยัง
เหลือห้าบาท
เก้ากับเจ็ดนี่ต้องมา
สิมาคือเก่าอะค่ะ
อันนี้สี่ห้าบาท
แน่นอนเลย
อันนี้สิบสามมาเออ
อืม
เพราะว่าแหวนนี่ มันสิเป็นวงแม่นบ่
เป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่ง
ครับ
เออ
ครับ
แล้วก็มีวงหนึ่งมีวงหนึ่งอีก
ค่ะ
โอ้แหวนนี่กลมๆพอเสิร์ชมันจะเป็นศูนย์บ่
เออ แต่ว่าหาหานี่มันเป็นมือเป็นมือเด้
ครับ
เออเขาบ่สุดเลย
ครับ
เออมันก็
เป็นเป็นหายังพอ
โอ้ย เดี๋ยวผมสิเบิ่งความ
งูก็เป็นเจ็ด
ทายเดี๋ยวผมสิเบิ่งทายความฝันแต่ทายความฝันมันสิออกมา
ค่ะ
มันสิมีเลขกำกับทายความฝันอีก
โอ้ตำรา
แน่
อ๋อมันจะมี
ครับ
แต่ว่าเขาว่ามันเป็นเจ็ด
เลขทายกำกับความฝันเออฝันเห็นแหวนฝันเห็นงู
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ฝันเห็นแหวน
มันสิมีเลขกำกับ
ฝันเห็นงู
อ๋อครับ
ตอนนี้บ่ท่านได้เบิ่งในตัวเลขกำกับ พ่อตีเป็นตัวใดค่ะ
ไอ้ฝันเห็นงูมันสิเลขตัวใดบ่มันสิมีเลขกำกับท้าย
งู งูนี่เป็นเจ็ดเมื่อเป็นห้า
เราเรา
แหวนเป็นศูนย์
เราเว้าบ่ได้เพราะว่าหนังสือสองเล่มนี่แน่นอนจั่งซี้อีหลีเดะเออ
แน่นอนคือบอกมาเบิ้งวะนี่
เปิดเบื้องแล้วบ่พ่อ
เราเบิ่งให้เออ
เอาบอกมาเบิ้งกันน่ะ
เราเอาถ่ายใส่กล้อง
ไปเอามาเบิ้งก่อน
เอามาเอาเอามาตี
อยู่ว่ามันอยากอายบ่เด้
ว่าขอสิอ่านอยู่นี่ขอสิอ่านให้เพิ่นฟังนี่ไป
ตี
เอา
ตีตัวเลขไปเลย
หันพ่อใหญ่เสือแล้ว แล้วตีเลขบ่เป็นดอก
ตี
โอ
ครับ
เลขบ่เป็นครับแม่เด้
้ เดี๋ยวรอนะคะ
เอาตำรามาเปิดไปเลย
เดี๋ยวว่าเปิดใส่รถ
เป็นวัดนะจ้ะก็เลยไป
ไปเที่ยว
โอ้
จ้าไปวัดนี่ล่ะวัดอยู่บ้าน
จุดทูบบ่ค่ะ
ฮะ
จุดทูบเอาบ่
จ้าจุดธูป
โอ้ จุดทูบได้ตัวใดค่ะ
ได้อันสามหนึ่งเจ็ดเออสามหนึ่งหก
สามหนึ่งหกปาด
ถึกบนถึกล่างตัวเนี่ยหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดถึกเบิด
จะได้ตัวหนึงได้ถึงเจ็ดบ่
งวดนี้เด้อค่ะ ตัวใดงวดนี้เว้าให้ฟังแหน่
วันนี้ท่านได้ขออยู่ค่ะว่าสิเอาวันศิลพุ่นน่ะ
แน่เฮ็ดจะได้ล่ะสิได้ตามเพิ่นอยู่บ่เฮา
ถามยายก็ได้ดอกยาย
อ๋อถ้าถามแม่ไหนเนาะ
เออถามไปกันนะ
ลัทธิรัสเซียก็โอ้
นะคะ
มาดูอยู่ดอกจ้ะ
ยดีเด้เออ
ค่ะ
แต่เพิ่นเอาหยัง
เอามามามันจ้าเฮ้ย
เออเพิ่นหาอักษรหาอักษรแหวน
อักษรงูอักษรแหวนเป็นยังไง
หาอักษรแหวนแล้วก็หาอักษรไอ้
ตำราเจ๊ตังเอา
งู
ครับ
ให้ตัวนี้แม่นบ่
เอองูใหญ่เออ
ตำราเอาให้
เจ้าเอาให้เด้นี่
แม่นอยู่เด้อหนังสืออัน
งูใหญ่
แม่นตัว
นี้
ตอนนี้กำลังจะเปิดตำราตีความฝันนะครับ
ฝันเห็นงูใหญ่เออ
อ่า เดี๋ยวรอดูนะคะ
เอา
ว่าจะได้ตัวไหน
แล้วพอเสิร์ชฝันเห็นงูก็ฝันเห็นแหวน
เอาฝันเห็นงูก่อน
เอาตัวพี่บอก
พ่อพ่อถ้าแม่นว่าให้ตีแบบว่าท่านในเบิ่งตำรานี้พ่อสิตีเป็นตัวใด
งองูเอ้ยใส่อยู่ อักษรที่เท่าไหร่
เจ้าสิตีเป็นตัวใดแต่บ้านในเบื้องตำรา
เออเปิดบ่ได้
ตีตีตีเป็นตัวใดตีในใจเจ้า
ในใจไหม
บ่หมายความว่าจั่งซั้นคือเราฝันเห็นงูนะ
งู
เราก็ต้องเบิ่งอักษรตัวงูตัวงอ
ครับ
ค่ะ
อา
สรุปแล้วอีพ่อเพิ่น
อักษรตัวงอมันอยู่ที่ไหน
บ่ตีเองเพิ่นสิเบิ่ง
เปิดไปบ่แม่นเปิดเพิ่นไปเดี๋ยวข้อยสิเบิ่งให้พี่พี่พี่เพิ่นจังซี่อู้ยายนี่สลาก
เขียนตัวใหญ่
ข่อยก็ตีง่ายๆเลยได้ข่อย
แกม สลากแกมโกงไว้เปิดมาก็เห็นแล้วตัวงอ
ๆอืม
เนี่ย นี่งองูอยู่หน้าอะไร
อื
มี
เอององูอยู่ไสไปงองูเหรอ
กอช่างกอเด็กนี่บ่มีงองูเด้
ไปงองูเหรอจะเปิดไปหลายปานนั้น
นี่อักษรยอยักษ์บอยไม้ก็อเดียเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่ง
ตอนตำราไปเลยเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้า
สรุปแล้วก็
เจ็ดห้าหนึ่ง
หนึ่ง
คือ ถ้าแม่นว่าตีก็เจ็ดหาศูนย์เจ็ดหาหนึ่งเนาะแม่เนาะ
อืมอืม
ร้อยสี่สิบห้า
นะคะ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นแหละหาศูนย์ศูนย์ห้า
แม่นอยู่ค่ะ
ไหน
ถ้าตีตามที่เฮาคิดว่าเนาะพี่น้อง
มันว่ามีดอกเฮ้ยว่ามีดอก พ่อควายงองูนี่
มีอยู่อยู่พุ่น
ฝันเห็นงูก็ฝันเห็น
นี่ผมมีเออ
ไปเอาตัวน้อยมาไป
แหวนนะคะท่านผู้ชมก็
เดี๋ยวข่อยเบิ่งร้อยสี่สิบห้าก่อนข่อยเบิ่งแหวนก่อน
จะเป็นตัวเลขเอ่อเจ็ด
ปุ่นเพิ่นซ่าเด้เพิ่นสิไม่หยังเด้
เจ็ดกับศูนย์นะคะท่านผู้ชม
บ่ สำคัญเขาเจ้าเอาแหวนให้ข่อยนี่
นะคะ เอาแหวนไห้เอาแหวนไห้มันก็สิเป็นศูนย์แม่นบ่ค่ะพ่อ
ข่อยได้สวมแหวนเต็มมือนี่ไหม
โอ้
มันสวมแหวนได้เงินเด้เห็นบ่หาก่อนข่อย
ร้อยสี่สิบห้า
ได้สวมบ่พ่อ ได้สวมบ่
ได้สวมแหวนเราได้สวม
ครับสวมครับสวมสวมร้อยสี่สิบห้านี่เลย
นั่น แสดงว่าได้สวมแหวนเนาะ
อ่าเดี๋ยวทายความฝันนะ
ใช่ความฝันนะ
แสดงว่าได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตำราแล้วก่อน
อ่า
เจ็ดห้า
เออเราต้องเป็น
จังชั่ว
ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่ง
แบบนี้เอาไง
อะไร
ยังไม่ได้เขียนของวันที่อยู่เจ็ดตังค์เขียนมันเปล่า
ร้อยสี่ ร้อย ร้อยสี่สิบสี่
พอเสิร์ชเปิดตำราก่อน
อหย่างคือรอลึงอะ
ร้อยสี่สิบสี่
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งเด้อพี่น้อง
คือรอลึง จังไหนอักษรจังไหนคือ
บ่แหวนบ่